ก็ครับวันฮะ วันนี้เรามาที่ซูเรียน สำนักงานใหญ่ ซูเรียนประเทศไทยครับ บริษัทซูเรียนเป็นบริษัทแรกนะครับที่กล้าที่จะ เปิด เสาเท้าก้าวสู่ความสำเร็จให้กับผู้นำและความเชื่อมั่นในธุรกิจเครือข่ายระบบออนไลน์และระบบ
สแกน คิว อาร์
ขายตรงนะครับวันนี้ซูเรียนพร้อมนะครับได้เปิดประชุมเป็นปฐมฤกษ์ มีการเชิญ ท่านผู้นำ
รูปสแกน
ระดับผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จ
นะครับอย่าลืม
ทั่วประเทศไทยครับ
โพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กนะครับเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมแจกนะครับ
ให้มา ร่วมประชุมกัน
โดยการโพสต์รูปของท่านนะครับพร้อมแฮชแท็กถ้าว่างจะรูปได้นะครับแฮชแท็กไอโซพอร์ตโปรตีนจากซูเรียนนะครับ ท่านใดที่โพสต์ถ้าถูกใจทีมงานมากที่สุดสามท่านนะครับจะได้รับโปรตีนไอโซพอร์ตหนึ่งกระปุกนะครับ โดยเราจะประกาศรางวัลวันที่สิบเอ็ดพฤษภานะครับ สิบเอ็ดพฤษภานะครับผ่านทาง Facebook Fanpage ซูเรียนมาร์เก็ตติ้งของเรานะครับ ในด้านนี้เราจะมีหนังสือโปรตีนจำหน่ายด้วยนะครับ ภายในหนังสือโปรตีนไอโซพอร์ตของเราจะประกอบไปด้วยความรู้มากมายต่างๆนะครับเกี่ยวกับโปรตีนนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับสามารถมาร่วมกิจกรรมกับบูธของเราได้นะครับ ท่านใดที่ร่วมทะเบียนเสร็จแล้วนะครับมาร่วมกิจกรรมของเราได้นะครับ เมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับเราจะมี คิว อาร์ code ให้สแกนเมื่อสแกนแล้วสามารถโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กนะครับโดยแฮชแท็ก ถ้าเล่าความรูปได้นะครับแฮชแท็กไอโคปอโปรตีนจากซูเรียนท่านใดที่โพสต์ถ้าถูกใจทีมงานของเรามากที่สุดสามท่าน จะได้รับไอโซพอร์ตเป็นรางวัลหนึ่งกระปุกนะครับผม โดยเราจะประกาศรางวัลวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับผ่านทางเฟซบุ๊กแฟนเพจซูเรียนมาร์เก็ตติ้งนะครับ ท่านใดถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ code นะครับ สแกน คิว อาร์ code รับรูปได้เลยนะครับผมรูปกำลังจะทยอยทยอยขึ้นนะครับ ท่านใดที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับมาร่วมกิจกรรมกับเราด้านนี้ได้นะครับเป็นบูธกิจกรรมจากไอโซพอร์ตนะครับผม วันนี้เราเตรียม photo booth ไว้ให้กับทุกท่านถ่ายรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติความเป็นมาของบริษัทจูเลียนะครับ
บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ผู้นำเตรียมพร้อม ที่ จะเข้าร่วม
โลโก้จูเลียครับ
ปฐมฤกษ์ในการ
โลโก้ไอโซพอร์ตของเรานะครับแล้วก็มีป้ายของจูเลียยี่สิบห้าปีด้วยนะครับ
ทำ ธุรกิจซูเลียน
ถ้าใครที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วสามารถทำโพสต์กับเราได้
ของศักราชใหม่
ได้นะครับ
หลังจาก
วันนี้เราเตรียม photo booth ไว้ให้กับทุกท่าน ได้ถ่ายรูปนะครับ
มีการเปิดประเทศอย่างสมบูรณ์นะครับ
และยังมีหนังสือโปรตีนจำหน่ายด้วยนะครับในราคาสามเล่มหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับและในองค์ประกอบด้วยความรู้เกี่ยวกับโปรตีนต่างๆ ท่านใดที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code นะครับรูปกำลังจะทยอยอัปโหลดมาส่งให้นะครับผม เมื่อท่านได้รูปแล้วนะครับอย่าลืมโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะครับโดยแฮชแท็กถ้าร่างกายคุณได้แฮชแท็กไมโครพอร์ตซูเรียนโปรตีนจากซูเรียนนะครับ โดยเราจะมีกิจกรรมแฮชแท็กแชร์ ก็คือท่านใดที่โพสต์รูปถูกใจทีมงานมากที่สุดสองท่านเราจะแจก โปรตีนไมโครพอร์ตท่านละหนึ่งกระปุกนะครับโดยเราจะประกาศรางวัลวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมผ่านทางแฟนเพจซูเรียนมาร์เก็ตติ้งนะครับ ต่อแถวได้เลยครับผม
มิสเตอร์ มิสเตอร์เตแบงแซง ประธานบริษัทซูเลียน แห่งประเทศมาเลเซียนะครับ
โพสต์ภาพได้เลยนะครับ
ความเป็นมา ของประเทศไทย
สามารถโพสต์ภาพได้เลยนะครับท่านใดโพสต์ภาพถูกใจทีมงานมากที่สุด
มีท่านดรปริวัติ เป็นประธานนะครับ
และได้รับไมโครพอร์ตฟรีหนึ่งกระปุกนะครับ ด้านนี้เรามีหนังสือโปรตีนจำหน่ายด้วยนะครับ
เริ่ม เปิดเมื่อวันที่
โดยด้านในประกอบไปด้วยความรู้เกี่ยวกับโปรตีนต่างๆ
เก้ามกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ
และส่วนประกอบของไมโครพอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองและถั่วลันเตานะครับ
ปีนี้เป็นปีที่ เข้าสู่ปีที่ ยี่สิบห้า อย่างสมบูรณ์ครับ
โดยเราจำหน่ายในราคาสามเล่มหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับสามเล่มหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับมีจำนวนจำกัด